Mazda สอง หนึ่งจุดห้า Sport ห้าประตู ปี สองพันสิบสี่ รถสีดำ สวยเดิม น็อตไม่ขยับ ไม่เคยติดแก๊ส รถมือเดียว ล้อแม็กเดิมขอบ สิบหก พ่นสีดำมา ยางปี ยี่สิบเอ็ด บริสโตนนะครับ ยังนิ่ม ดอกยังเยอะ เสียงไม่ดัง หน้าสวย มีไฟลูกแก้วนะครับ โคมดำ ไฟเดิมๆนะครับ มีไฟตัดหมอก มีชุดแต่งนะครับ สเกิร์ตสปอยเลอร์ รอบคันนะครับ สวยเลยคันนี้ สีสวยเดิม ยังเงา ไม่มีสีแตกนะครับ แต่ก็มีบ้างนะลักยิ้ม เล็กๆน้อยๆ ภาษี หกแปด นะครับ มกรา กระจกหน้าโลโก้มาสด้านะครับ ไม่เคยเปลี่ยน รถไม่เคยชน ริ้วรอยนิดหน่อยนะครับ นิดๆหน่อยๆ ไม่ถึงกับเยอะ เป็นธรรมดาของรถสีดำมันจะเห็นง่ายนะครับ รถสวยเลย ได้ปีใหม่ๆด้วยปี สองพันสิบสี่ ตัวนี้ไม่ใช่ อีโคคาร์ นะครับ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า นะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ กาวเหลืองยังอยู่นะครับ เครื่องมือแม่แรง แผ่นปิดบังตาตรงนี้ยังอยู่นะครับ รถสวย รถสวย ฝาท้ายปิดเปิดด้วยไฟฟ้านะครับ กดสวิตช์ กดสวิตช์แล้วใช้มือยกขึ้นนะครับ ตอนปิดก็ปล่อยลงไป สวยงามนะครับ ดูภายในนะครับ ภายในเป็นสีดำ สลับกับสีบอลตรงนี้นะครับ พวกมือจับพวกอะไรพวกนี้เป็นสีบอล เบาะ เป็นเบาะผ้า เดิมนะครับ เป็นเบาะผ้าสีดำ เย็บตะเข็บตรงนี้ ด้วยสีแดงนะครับ สีแดงหรือสีน้ำตาล ประมาณนั้นแหละ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ไว้ control วิทยุนะครับ ยังใช้งานได้ดี ไมล์แท้สองแสนหนึ่งนะครับ ภายในยังสวย จกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อก ฝาปิดต่างๆ สมุดคู่มือ ประจำรถ มีประกันชั้นหนึ่งนะครับ ติดมาด้วยใบหนึ่ง หมดพฤศจิกาครับ ปีนี้ รุ่นนี้เป็นตัวกุญแจสตาร์ทนะครับ ไม่ไม่ใช่ปุ่มบิดสตาร์ทนะครับ เคนวูด ซูมซูม มีกล้องถอยไหม น่าจะมีกล้องถอยนะ น่าจะยังไม่ได้ set up ไว้นะครับ เดี๋ยว confirm อีกที หลังคานี่สวย สวยเลยนะครับ ผ้าหลังคาสวยสะอาด สวยทุกชิ้นนะครับ ซื้อไปพร้อมใช้งานเลย เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องนะครับ สตาร์ทง่ายเสียงเงียบนะครับ แอร์เย็นเจี๊ยบ เครื่องเงียบนิ่ง ได้ยินแต่เสียงพัดลมนะครับ นิ่ง ๆ เลย สตาร์ทเครื่องอยู่ น็อตฝาโปรงหน้าไม่เคยถอดนะครับ ฝาเดิมไม่เคยถอด นี่มีตัวเลขอยู่ การขับขี่ดีมากครับ มีคลิปการขับขี่ต่อท้ายคลิปนี้อยู่ การขับขี่นี่ รถดีมากเลยไม่ต้องทำอะไร ช่วงล่างแน่นเกียร์เครื่อง เหมือนรถใหม่อ่ะ
ก็ฟังได้ผมบอกเลย
แต่แต่งด้วยนะ
ฟังผ่านทางแอปก็ได้ ออนไลน์ก็ได้
สวยงามครับ ได้ไปคุ้มแน่นอน สนใจก็ ดูรถได้ที่ CK Auto อำเภอสูงเนิน โคราชนะครับ Mazda2 ห้าประตูขับดีมาก สีดำ ปี สองพันสิบสี่ ออปชั่นถือว่าใช้ได้ เพียงพอ ขับทางไกลได้ สบายหายห่วง ช่วงล่างนี่แน่นมาก ยังกับรถใหม่ มีประกันชั้นหนึ่งด้วยนะ ภาษีไม่ขาด มือเดียว ขับดีจริงๆ รถสวยด้วย